สวัสดีพวกเวนทุกคนด้วยนะวันนี้ยงขอนำเหนอคู่บอลหยุดโลกที่ตายป่าโมกก็ยังหยุดดูอย่าง Barnet กับ Sutton United ที่จะมานัดโหดกันในค่ำคืนนี้ มาที่เจ้าบ้านอย่าง Barnet กันก่อนเลยนะคุณผู้ชมจากภาพรวมและผลงานที่ผ่านมาก็ไม่ถึงกับเคอะเขินอะไรเดินหน้ากำชัยมาหลายต่อหลายเกมแล้วล่ะวันนี้มาพบกับทีมที่ skill ไม่หนีกันสักเท่าไหร่อย่างชัตตันดูแล้วเจ้าบ้านบอกสบายแฮ ไปที่ทีมเยือนกันบ้างอย่าง Sutton United นะวันนี้ไม่ตึงคิดอะไรมากมายที่ต้องมาพบกับเจ้าบ้านอย่าง Barnet เพราะในเรื่องผลงานก็ไม่ได้หนีมากนักแต่เกมนี้เจ้าบ้านได้เปรียบตรงที่เป็นเกมในบ้านแถมผลงานในบ้านแม่งก็ดีดียงว่านะเกมนี้ทีมเยือนสะเทือนแน่นอน เกมได้ละยงว่า Barnet เด็ดชัย เดี๋ยว อย่าเพิ่งไปคลิปกันนะครับทุกคนวันนี้ยงมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกนั่นก็คือกิจกรรมทายผลแพ้ชนะและผลสกอร์ระหว่างคู่นี้เลยใครทายถูกนี่ก็รับรางวัลกันไปเลยแปดร้อยแปดสิบแปดบาทยงจัดให้มาร่วมสนุกทายผลกับยงกันเยอะๆนะสนใจนี่ก็ add มาได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยยงแนบไว้ให้แล้วทุกคน สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ แอท เอ็ม เอ็ม แปดแปด เอส เอ นะทุกคนมีแอดข้างหน้าด้วยนะอย่าลืมใส่เดี๋ยวจะมีแอดมินสาวสวยและก็หนุ่มหล่อนี่เขาคอยดูแลทุกท่านนะแอดไปเลย ก็ขออภัยไว้ณ channel YouTube แห่งนี้ด้วยนะถ้าหากว่าคำพูดและวาจาของโยงนั้นได้ไปจาบจ้วงล่วงละเมิดต่อความรู้สึกของทุกๆท่านและก่อนจะปิดคลิปไปนี่โยงขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้โยงด้วยเถิด